อีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นประเด็นที่สำคัญที่หลายคนพูดถึงกันเหมือนกันนะครับจากกรณีที่มีคนออกมาแฉดีไซเนอร์ชื่อดังอย่างป้าตือครับจนเป็นกระแสดรามามากมายเลยทีเดียวครับน้องเอมแต่งานนี้นะครับได้เจอคนสนิทของป้าตืออย่างพี่ลูกเกดเมทินีครับเขาก็เลยมีการถามถึงประเด็นที่เกิดขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาไปออกรายการคู่กัน แล้วก็พี่มดดำก็ได้มีการถามถึงประเด็นนี้ว่าป้าตือทำเหตุการณ์นี้จริงหรือไม่
อ่า
ซึ่งพี่ลูกเกดนะครับก็ได้ออกโรงปกป้องป้าตือนะครับแล้วก็เชื่อว่า ความสนิทสนมของป้าตือเนี่ยคือไม่น่าจะเป็นนิสัยแบบนั้นเอาเป็นว่าพี่ลูกเกดจะว่ายังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวป้าตือเอาเป็นว่าไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
ใจไหมก็แบบงงงว่าเอ๊ะ มันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นสิ่งแรกคืองงว่าป้าตือยังเที่ยวเหรอ ป้าตือยังเที่ยวไหวอยู่เหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วมีคน กล้าที่จะแบบพูดจาแบบนี้กับป้าเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยฟังฝั่งด้านของป้าตือค่ะก็รู้แค่นี้แหละก็ไม่ได้อะไรค่ะไม่รู้เพราะไม่เคยเที่ยวกับป้า เพราะว่าเที่ยวกันคนละแบบก็ป้าจะเป็นคนจะบอกให้ว่าสำหรับเกดเนี่ยเราจะเห็นว่าเกดกับป้าก็จะชอบกัดกันแซวกันว่ากันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วป้าตือเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากๆไม่มาเฟียเหรอไม่มีทาง ป้าเนี่ยนะขอโทษค่ะ ไม่แต่จริงๆป้าไม่อะ